เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องสตางค์ 27,000 ตอนนี้มีความชัดเจนมากน้อยเพียงใดครับท่าน
ตอนนี้เราก็ผมก็จะรอรับฟังผลการสอบสวนของนครบาลอยู่นะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนทุกอย่างนะครับแต่ว่าเมื่อวานเราก็ได้มี ท่าน ผู้จัดการนครบาลก็ได้มีคำสั่งนะครับให้ ผู้กำกับไปช่วยสปก.ไปแล้วนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็จะเร่งให้มีการสอบสวนถ้าก็พยานต่างๆเนี่ยก็ทางนี้ก็คณะกรรมการสอบสวนของนครบาลก็ทำงานอยู่นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่า จะทำตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานนะครับใครผิดก็ว่าตามผิดนะครับทั้งอาญาและวินัยนะครับทางการปกครองเราก็จะดูนะครับว่าใครบกพร่องอะไรบ้างนะครับทุกอย่างนะครับ
แต่ณตอนนี้รู้สึกว่ามันเหมือนจะสับสนในกรณีเรื่องข้อมูลว่าตำรวจเนี่ยบางท่านว่ายอมรับผิด157แต่ปฏิเสธว่าไม่149ตรงนี้มันมีความชัดเจนไหมท่าน
อันนี้ผมไม่อยากจะพูดไปก่อนนะครับเพราะว่าในการตั้งด่านในวันนั้นเนี่ยมันมีคนจำนวนมากนะครับเราก็จะดูให้เกิดความชัดเจนทุกๆคนให้เกิดความเป็นธรรมนะครับว่า ใครผิดใครบกพร่องอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเกิดความ แน่ชัดทุกอย่างนะครับให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับแต่ยืนยันว่า ตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับแล้วก็คนผิดก็ต้องถูกลงโทษนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าทางฝ่าย ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะผู้เสียหายเนี่ยก็ยังมีการนำหลักฐานและยืนยันข้อมูลว่ามีการจ่ายเงินกันจริงแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของตัวพยานเองก็ได้มีการสัมภาษณ์ข้ามประเทศกับคุณชูวิทย์เนี่ยครับท่าน
คือเรื่องพยานเนี่ยเราก็ยินดีนะครับเดี๋ยวก็คงอยู่ระหว่างการประสานงานที่จะนำมาสอบสวนนะครับซึ่งถึงแม้ว่าถ้าเขา เกรงจะไม่ปลอดภัยถึงแม้ว่าเขาจะ ยังไม่มาเมืองไทยหรือจะมาเราก็ยินดีที่จะให้มาสอบสวนนะครับถ้าเขาสมมติว่าเขาไม่มาเขาเกรงแล้วเราก็จะเดินทางไปนะครับไปสอบสวนนะครับเพื่อให้รู้ความจริงให้ได้นะครับทุกอย่างนะครับเพื่อให้ ปรากฏให้ชัดเจนว่าใครผิดบ้างนะครับใครบกพร่องบ้างอะไรต่างๆนะครับ
แต่ถ้าหากพยานหลักฐานมันไม่มีนอกเหนือจากคำกล่าวอ้างของผู้เสียหายอย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันทางตำรวจก็แค่มีคำกล่าวอ้างตรงนี้มันสามารถที่จะได้บทสรุปไหมท่านว่าใครผิดใครถูก
มีครับเราก็จะหาหลักฐานอื่นนะครับซึ่งเราก็อยู่ระหว่างการดำเนินการแต่ว่าขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ
แต่ดูเหมือนที่ว่าตำรวจบอกว่ามีวงจรปิดณขณะนี้ก็ยังไม่ได้นำออกมาเผยแพร่
คือบางอย่างเนี่ยเราไม่คงจะต้องรีบบอกทุกอย่างนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำให้ตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับขอให้เชื่อมั่นนะครับเรื่องนี้ผมก็เข้ามาควบคุมดูแลด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับรอรับการรายงานนะครับ
แต่สังคมส่วนใหญ่มองว่ายังให้ความเป็นธรรมกับตำรวจน้อยไปรู้สึกน้อยใจไหมท่าน
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ เมื่อ ประชาชนเขาต้องคาดหวังผู้บังคับใช้กฎหมายสูงอยู่แล้วนะครับเราก็ต้อง ยืนยันว่าเราก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ตอนนี้ ผมก็ได้มีการ เตรียมการวางระบบเพิ่มเติมนะครับในการตั้งจุดตรวจจุดมีมาตรฐานมีความโปร่งใสตรวจสอบได้เพิ่มเติมนะครับทุกอย่าง เราจะเอาตรงนี้ มาดูให้เกิดความรอบคอบนะครับในอนาคตต่อไปนะครับว่า ซึ่งเรื่องของวินัยเนี่ยเราก็ต้องดูว่าใครจะผิดบ้างถ้าเกิดมีความบกพร่องนะครับเรื่องอาญาก็ต้องอีกส่วนหนึ่งนะครับใครผิดบ้างนะครับมันอาจจะ วินัยกับอาญาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเช่นอาญาจะโดน กี่คนที่เกี่ยวข้องจริงนะครับวินัยเนี่ยคือความบกพร่องที่ ในการควบคุมดูแลตามสายงานต่างๆก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะครับ
แต่ที่แน่ๆมันมีเรื่องของการไม่ดำเนินคดีในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้มันเข้าข่ายความผิดกับชุดที่จับกุมเลยวันนั้นไหม
ก็ท่านนหนึ่งก็ได้พูดไปแล้วนะครับ เรารอให้ความชัดเจนไปในทิศทางเดียวกันดีกว่ารอคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมานะครับขอเวลานิดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็มีการตั้งมีการดำเนินคดีทางอาญาไปแล้วนะครับเรามีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
การที่ย้ายผู้กำกับเนี่ยมันสะท้อนอะไรไหมท่านในเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ก็ส่วนหนึ่งก็แสดงว่ามีความบกพร่องเกิดขึ้นนะครับเราก็มีการเอา ผู้กำกับมาช่วยในการที่สบคก่อนนะครับ
นอกเหนือจากผู้กำกับและมีท่านอื่นไหมที่เข้าไปเกี่ยวข้องคืนนั้นโดยเฉพาะผู้การหรือว่ารองผู้กำกับอะไรพวกนี้
คือถ้าผู้กำกับควบคุมไม่ดีแล้วเนี่ยรองผู้กำกับปสปเองก็ต้องเป็นลูกระนาดนะครับก็ต้องโดนด้วยนะครับ
เห็นชูวิทย์กดดันให้ย้ายนหนึ่งอีกแล้วค่ะท่านผู้การไงคะ
คือมันก็ต้องเป็นว่าตามข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าเรื่องการความผิดของการ กรณีตั้งจุดตรวจเนี่ยมันก็ต้อง คงจะเป็นระดับข้างล่างนะครับจริงๆเรามีคำสั่ง การกำกับดูแล1212ไว้ส่วนหนึ่งนะครับว่า ผู้บังคับบัญชา2ระดับจากผู้ที่ทำผิดเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยสมมติว่าด่านเนี่ยหัวหน้าด่านคือรองสารวัตรผู้ที่จะมีส่วนรับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแลก็คือสารวัตรรองผู้กำกับ แต่ในเมื่อคดีนี้เป็นคดีที่มันมีเกี่ยวพันกับเรื่องหลายๆเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องของชาวต่างชาติเรื่องอะไรซึ่ง เป็นเรื่องที่ เราเคยกำชับแล้วเรื่องการตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีมาตรฐานต้องมีอะไรต่างๆเนี่ยหัวหน้าสถานีก็ต้อง หนีไม่พ้นที่ต้องความรับผิดชอบเราก็เลยต้อง เอาถึงหัวหน้าสถานีนะครับแต่ว่าถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ด้วยความเคารพฮะ
ต้องให้ความเป็นธรรมท่านด้วยนะครับ
ผู้ใต้บังคับบัญชาเหมือนกับว่า ถูกผู้บังคับบัญชาเหมือนกับว่าถูกลูกน้องต้มเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมกับข้อมูลตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยเหมือนกับรายงานแล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ก็ต้อง คือโดยหลักการแล้วเนี่ยผู้ที่ทำผิดเนี่ยมักจะไม่ค่อยยอมรับนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นมันก็เป็นอยู่เราก็เห็นอยู่สม่ำเสมออยู่แล้วแต่ว่าเราในฐานะผู้บังคับบัญชาเราต้องพยายามค้นหาความจริงให้ได้นะครับ
ในเบื้องต้นนี้ผบ.หมู่เขารับอยู่แล้วใช่ไหมคะรับกับฝ่ายสืบว่าเขาเป็นคน
อันนี้ทางให้ทางนครบาลชี้แจงดีกว่านะเดี๋ยวจะชี้แจงเดี๋ยวเป็นคนละทิศคนละทางกันนะครับแต่ว่าขอให้ความชัดเจนมันเกิดขึ้นจากคณะกรรมการนะครับ
มีรายงานว่าได้เซ็นอนุมัติให้ทางผู้การสืบบชนไปสอบสวนในไต้หวันแล้วใช่ไหมครับ
คืออันนี้ คือผมให้นโยบายไปหมดแล้วนะครับว่า แม้กระทั่งพยานหรือผู้เสียหายต่างๆอยู่ต่างประเทศ เป็นคดีเป็นเรื่องน่าสนใจขนาดนี้เราก็ต้องเดินทางไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คงมุ่งไปที่พยานก่อนนะครับพยานที่ หรือว่าคนที่มีการจ่ายเงินก่อนนะครับที่เห็นว่าไปอยู่สิงคโปร์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าให้นโยบายว่าเราต้องพยายามรีบหาความจริงให้ปรากฏให้เร็วที่สุดนะครับ
ถ้าเราไปหาเขาถึงต่างประเทศแล้วถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือเช่นเขาไม่อยากคุยกับตำรวจไทยแต่ให้ผ่านคนกลางอย่างอินเตอร์โพลเนี่ยเรายินดีที่จะดำเนินการตามนั้น
คือยินดีหมดนะครับอะไรที่สามารถได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมความชัดเจนเราก็ยินดีหมดนะครับ
รวมทั้งตัวที่ไต้หวันด้วยเราก็จะต้องไป
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ผ่านมาภาพลักษณ์ของตำรวจค่อนข้างจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบมากนะครับเพราะช่วยผบ.ช่วยพูดถึงเรื่องการสร้างภาพลักษณ์หลังจากนี้ครับว่าทางตำรวจเราจะมีการแก้ไขหรือว่าปรับปรุงยังไงบ้าง
ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับหลังจากเข้าไปรับตำแหน่งใหม่แล้วก็คงมีการประชุมแล้วก็กำชับอีกทีแล้วก็มีบางมาตรการให้เข้มข้นขึ้นนะครับในการ ควบคุมกำกับดูแลนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเอาให้จริงจังแล้วก็ เราต้องโปร่งใสมากขึ้นนะครับต้องพยายามให้มี ใช้กล้องในการทำงานให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็มีกล้องอยู่ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่ากล้องอาจจะไม่ครบ เราได้ของงบประมาณเพิ่มเติมแล้วนะครับเพื่อให้ซื้อกล้องให้ใช้ในการทำงานให้ครบเพื่อทำให้เกิดความโปร่งใสให้มากขึ้นนะครับ ให้จะไม่ให้มีรอยโหว่ในการทำงานเกิดขึ้นนะครับ
อยากให้ผบ.ช่วยพูดสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะครับ
ก็อยากให้ความเชื่อมั่นนะครับว่า เรื่องต่างๆเราในฐานะผู้รักษากฎหมายนะครับว่า คือถ้าเกิดผู้บังคับใช้กฎหมายคือตำรวจได้ทำผิดเราก็จะต้องลงโทษอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ตำรวจคนที่ทำงานดีๆก็มีอีกเยอะนะครับอย่างเช่น เมื่อวานก็ได้มีการมอบรางวัลให้กับสารวัตรปคมที่ ถึงแม้ว่าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าได้พบเห็นการทำความผิด การชิงทรัพย์นะครับร้านทองนะครับก็เข้าไปช่วยจับกุมนะครับแล้ว มันก็มีตำรวจดีๆก็ยังมีอีกมากนะครับเราก็อยากให้กำลังใจด้วยนะใครไม่ดีเราก็ว่ากันไปนะครับผมก็ยืนยันว่า จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราเน้นนะครับว่า เราเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาจำนวนมากนะครับทั้งตม.ทั้ง ตำรวจท่องเที่ยวทั้งตำรวจพื้นที่เนี่ยจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีที่สุดนะครับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีความบกพร่องอะไรไปนะครับผมในฐานะหัวหน้าหน่วยก็ต้องขอโทษนะครับ ผู้ที่รับความเสียหายในเรื่องนี้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
รู้สึกสะท้อนไหมในช่วงที่ท่านเข้ามาดำรงตำแหน่ง 3-4 เดือนเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับตำรวจทำลายภาพลักษณ์เนี่ย
มันเป็นโลกใหม่นะครับโลกของยุคโซเชียลมันมีกล้องมีอะไรจำนวนมากเนี่ยมัน การทำความผิดมันปกปิดได้ยากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีมาแต่ว่ายังไม่มีใครพบเห็นแต่ตอนนี้มีผมพบเห็นเราก็ต้องแก้กันไปนะครับเพื่อว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเชื่อมั่นว่าต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้เห็นว่าตำรวจที่ดีๆก็ยังมีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเสี่ยงอันตรายในการจับกุมคนร้ายอยู่อีกจำนวนมากนะครับ ครับ